สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูน้ำชัยเด้อครับผมมื้อนี้ครับผมกะสิมาตามแนวทางตัวเลขด่วนๆให้ท่านผู้ชมเด้อครับเพิ่นกะเพิ่งมาสองสำนักบนเด้อครับมื้อนี้กะสิมานำเสนอแนวทางตัวเลขของอ่าเลขวิ่งบนเม็ดเดียวสอสนามบินน้ำครับผมแล้วก็แอดเพ่นสิบหน่วยบนเด้อครับท่านผู้ชมนี่แหละครับสายบนบ่ควรพลาดเด้อครับท่านผู้ชมสำหรับอ่าแนวทางตัวเลขที่แม่ เอฟ ซี ใจดีส่งมาให้เนาะครับ ก่อนอื่นครับผมก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็สอสนามบินน้ำแล้วก็แอดเพ็ญนะครับที่นำแนวทางข้อมูลมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับผมผมน้ำชัยก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ผมครับเดี๋ยวผมจะปรับปรุงพัฒนาเริ่มต้นขึ้นไปให้ดีๆเด้อครับผมก็ฝากติดตามให้ผมด้วยเด้อครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะปรับปรุงเรียนรู้ขึ้นไปเรื่อยครับนี่แหละครับมื้อนี้เพิ่นกะมาด่วนๆนะครับท่านผู้ชมอูน้ำชัยกะขึ้นมาอัดอยู่เฮียนแม่เย่กับพ่อเย่ที่เดิมเนาะครับท่านผู้ชมเพราะว่าแม่น้ำเสียกะค่าอัดคลิปอยู่ข้างล่างอยู่เด้อครับนี่แหละครับตามมาด่วนๆครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขของอ่าแอดเพ่นกับสอสนามบินน้ำครับเอามื้อนี้เป็นจังใดกะฝากติดตามตอนต่อไปให้อูน้ำชัยเด้อครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเลขอะมีเขามีหลุดเนาะครับแต่งวดบางหันเลขเด่นแอดเพ่นเนาะครับเพิ่นก็เข้าตรงๆครับแปดแปดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าสอสนามบินน้ำเพิ่นลงล่างเนาะครับเพิ่นให้หกครับเอาครับหาก เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจอยากติดต่อครีมหรือว่าเป็นสะพานบุญเขามาโทรมาเบอร์นี้เลยครับที่จะมีเลขเด็ดแนวทางตัวเลขดังๆเนาะครับโทรเข้ามาเบอร์นี้เลยครับเดี๋ยวผมจะเอาลงหรือว่านำเสนอสัมภาษณ์ เอฟ ซี ที่เพิ่นโทรเข้ามาเนาะครับได้เด้อครับท่านผู้ชม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้า ครับอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ขออภัยครับท่านผู้ชม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้า ครับผมนี่แหละครับก็เป็นเบอร์โทรของเครื่องไม้อูน้ำไส้นะครับที่เอามาเฮ็ด ไอ ดี ไลน์กับสั่งซื้อครีมได้ครับท่านผู้ชมเอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนำกันได้เลยครับเอาครับท่านผู้ชมมาแล้วครับสอสนามบินน้ำครับผมมื้อนี้ก็มาสรุปสองพระเอกเนาะครับในสองอูน้ำไส้ครับสอสนามบินน้ำวิ่งบนตัวเดียวแล้วก็แอดเพ่นนะครับท่านผู้ชมสิบหน่วยบนครับคลิปนี้จะเป็นบนอย่างเดียวนะครับสองสำนักนี้มาด่วนๆพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมที่แรกอูน้ำไส้จะแยกคลิปเอาเป็นสอสนามบินน้ำคลิปหนึ่งแล้วก็แอดเพ่นคลิปหนึ่งนะครับแต่ว่าอูน้ำไส้ย่านเสียเวลาท่านผู้ชมเนาะครับผมก็เลยรวบรวมทีเดียวเลยครับเพราะว่าจะให้ท่านผู้ชมเขามาติดตาม ได้นำกันเนาะครับเอามาเบิ่งงวดเก่าของสสนามบินน้ำวิ่งบนตัวเดียวนะครับพร้อมสถิติที่แม่ เอฟ ซี ส่งมาให้เนาะครับ นี่ครับท่านผู้ชมวิ่งบนตัวเดียวครับ งวดวันที่อ่า ที่ให้เพิ่นสองเนาะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเป็นหลักร้อยได้ครับท่านผู้ชม หลักร้อยอย่างเดียวครับผมนี่แหละครับพิจารณาในการรับชมรับฟังเอาได้ครับผม งวดว่างหันครับ เพิ่นให้หกเนาะครับหกบนเนาะครับเลขออกสามแปดแปดครับลงลางครับท่านผู้ชมออกศูนย์หกครับ งวดนี้เป็นบนเหมือนเดิมครับเพิ่นให้สี่ได้ครับท่านผู้ชมสี่เม็ดเดียวครับสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้ครับท่านผู้ชม อาจจะเว้าผิดพลาดหม่องใดกะขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านเด้อครับผม นี่แหละครับสถิติงวดเก่าหลักร้อยของ อ่าสสนามบินน้ำเด้อครับท่านผู้ชมอู๋นำไชยกับพึ่งมาตาม นี่แหละครับเพิ่นให้หกเนาะครับลงลางครับนอกนั้นกะเข้าเดินดีเด้อครับท่านผู้ชม เอาพิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับแนวทางตัวเลขสสนามบินน้ำบนเม็ดเดียวครับเดี๋ยวแผ่นต่อไปจะเป็นแอดเพ็ญเด้อครับท่านผู้ชมฝากติดตามตอนต่อไป ให้อู๋นำไชยนำเด้อครับผมนี่แหละครับ แคปหน้าจอเอาสถิติเก่าเพิ่นก็ได้เด้อครับสำหรับหลักร้อยเด้อครับจะมีหลุดลงล่างเข้าบนครับผมแต่ส่วนมากจะเข้าหลักร้อยมากกว่านะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับจะเข้าอ่าบนครับผมเพิ่นให้บนอย่างเดียวครับท่านผู้ชมตัวเดียวครับจะมีเขาหลักร้อยบ่ซั่นก็เข้าบนหลักสิบหรือหลักหน่วยเนาะครับท่านผู้ชม ก็ พิจารณาเบิ่งเอาครับเอานี่แหละครับแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชมสำหรับสสนามบินน้ำครับ วิ่ง บนตัวเดียวสี่ครับผมสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ นี่แหละครับสำหรับวิ่งบนเม็ดเดียวนะครับ สสนามบินน้ำครับเอาครับมาเบิ่งทางอ่าแอดเพ็ญนำกันได้ครับท่านผู้ชม แอดเพ็ญครับผม นี่ครับงวดว่างหันของแอดเพ็ญครับวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับ เด่นบนของเพิ่นนะครับเพิ่นก็ให้ห้าหกเจ็ดแปดครับผมนี่แหละครับเพิ่นก็ได้แปดได้ครับเลขออกสามแปดแปดครับท่านผู้ชมนี่แหละครับได้แปดแปดได้ครับออกบนครับท่านผู้ชมเป็นเลขบนอย่างเดียวสำหรับแอดเพ็ญครับน่าจับตามองอีกเซียนสำนักหนึ่งนะครับสำหรับแอดเพ็ญครับมาด่วนๆครับผม มาวังหันเด้อครับท่านผู้ชมผมก็รีบตามด่วนๆให้ เอฟ ซี ทางช่องเลยเด้อครับ นี่แหละครับรวดเร็วทันใจท่านผู้ชมเนาะครับ เอา มาตอนใดอู๋นำไชยกะลงให้ตอนนั้นเด้อครับท่านผู้ชมบ่มีกักครับ หากชอบกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยเด้อครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการให้กำลังแรงใจอู๋นำไชยเนาะครับนี่แหละครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีดวงดีเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆเด้อครับผม เอาครับมาเบิ่งงวดเก่ากับงวดใหม่ครับ มาในรูปแบบเดียวกันครับผมมาสี่ตัวเหมือนกันครับ นี่แหละครับ พิจว่าอูน้ำไส้กับลงผิดนะครับอูน้ำไส้กับว่าเด่นบนเนาะครับอูน้ำไส้แม่ เอฟ ซี ว่าลงเป็นสิบหน่วยบนเนาะครับนี่แหละครับสิบหน่วยบนนะครับท่านผู้ชม ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับท่านผู้ชม นี่แหละครับบ่คือกันนะครับท่านผู้ชม งวดนี้ครับเปลี่ยน ทุกหลักเลยครับผมสำหรับสิบหน่วยบนครับผมมีให้เห็นหลักสิบหลักหน่วยครับผมสำหรับแอดเพ่นครับ ลางเทียกลับไปหลักร้อยก็ได้ได้ครับสำหรับแอดเพ่นครับท่านผู้ชม นี่แหละครับแคปหน้าจอเอาถึงงวดเก่างวดใหม่ได้เลยครับผม มื้อนี้ รีบอัดด่วนๆครับเขามาอัดอยู่ในเฮียนอูน้ำชัยแหละครับท่านผู้ชมเอา ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ผมไม่ได้ครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ เลขบนแอดเพ่นครับ นี่แหละครับงวดเก่ากับงวดใหม่ครับเอามาเบิ่ง สอสนามบินน้ำกับ อ่าแอดเพ่นใส่กันนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ บ่ได้ซ้ำกันจักตัวนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับมักกะจัดขัดกะผ่านครับสำหรับที่ท่านผู้ชมเข้ามาติดตามแนวทางตัวเลขของเพิ่นใหม่ๆเนาะครับก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูน้ำชัยได้เด้อครับผม นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขของแอดเพ่นครับผม เอาขอให้มันมัน ปังๆนำกันเด้อครับผม เอาครับสำหรับอ่า เลขรางสถิติ สอสนามบินน้ำเนาะครับกะเดินดีนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นวิ่งบนครับ อ่าฝั่ง ขวามือจะเป็น รางนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับงวดว่างหันสองพฤษภาเพิ่นให้สามกับหกเนาะครับ เลขออกศูนย์หกครับเข้าหกตรงๆครับต้อนรับสอสนามบินน้ำ วิ่งรางใบม่วงนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ จับตามองอีกเสี้ยนสำนักหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม เอามื้อนี้พระเอกของเฮาทั้งสองสำนักเนาะครับ สำหรับอ่าวิ่งบนหรือว่าสิบหน่วยบนเนาะครับของแอดเพ่นกับสอสนามบินน้ำครับก็มาให้ท่านผู้ชมเห็นจนครบแล้วเด้อครับผม เอานี่แหละครับก็มีเพียงส่ำนี้เด้อครับแนวทางตัวเลขของแอดเพ่นครับแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางดีๆจากอูน้ำไส้ครับแม่ เอฟ ซี ใจดีส่งมาให้ด่วนๆนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ผมก็จะไปอ่าเว้าหัวม่วนอยู่ทางนอกเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมจะตัดเข้ามาอ่า เล่าอธิบายแนวทางตัวเลขอยู่ในเฮียนเนาะครับนี่แหละครับตอนนี้ก็ได้หกนาทีกว่าๆแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาฟังแนวทางตัวเลขของอูน้ำชัยอดทนเข้ามาเบิ่งเนาะครับ ผิดพลาดหม้องใดก็บอกสอนผมได้เด้อครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะแก้ไขปรับปรุงให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอาเดี๋ยวผมจะปิดคลิปอยู่อ่า ในเฮือนเลยเด้อครับผมนี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ครับอู๋นำไชยก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดี แล้วก็สอสนามบินน้ำแล้วก็แอดเพ็ญนะครับ ที่มาให้แนวทางตัวเลขวิ่งบนกับ สิบ หน่วยบน ด่วนๆครับผม นี่แหละครับ ก็ให้มันมานปังๆเด้อครับผมอวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ